โคกดินแดงหนองหลวงนี่นะ ทางแดงนี่ ผมก็สิเลี้ยว เลยศาลาประชาคมไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปอยู่ไกลบ่ ข้ามห้วยไปบ่ ข้ามห้วยไปทางแว่ซ้ายแว่ขวา ข้ามห้วยไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปจะเจอกอไผ่เหลือง
ว่าไงท่านสิงห์รถพี่บ่
กอไผ่เหลือง
ผ่านพี่มาเมื่อกี้นั่นละ
กอไผ่เหลืองเนี่ย
หนองหลวงหนองหลวง
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
เลี้ยวขวาลงไปไกลอยู่บ่ครับ
เออนี่แหละอยู่เรียนถึงโรงเรียนหนองหลวง
40 50 เมตรเขาเรียนอยู่หม้องใดมาเนี่ย
มาแม่มาแม่ แม่นขี่ตามด่างมาเลยเร็วๆจะไปทาง
บ่ อ๋อ
ไม่แล้วทางนี้แหละอะไรกุจิกอะไร บ่อะไรว่าบ้านอะไรไม่รู้
คือ
กำลังคุยอยู่ผมก็ไม่แน่ใจ
คือ ถึงไอ้
ถึงตอนนี้ถึงตลาดหนองหลวงละ
พอเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บ ข้ามห้วยไปเลี้ยวขวาจะเจอกอไผ่เหลืองบ่มาเนี่ย
ครับครับโซนนั้นนะครับ แม่นครับนี่อยู่นี่แหละ ก็จะเข้าเส้นโคกดินแดงพี่
หมายความว่า ข้ามห้วยไปปุ๊บ จะเจอกอไผ่เหลืองบ่หรือว่าเลี้ยวขวาก่อน
แมน ที่เราไปจับจ้ะ
ข้ามห้วยไปปุ๊บ
ก็จะไปทางนู้นแหละ รอยต่อ
เดี๋ยวนะข้ามห้วยไปเลี้ยวขวาบ่มาเนี่ย
โอเคโอเค แล้วค่อยโทรหากันก็ได้ครับ
ข้ามห้วยไปเลี้ยวขวาสิเจอกอไผ่เหลือง ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่บ่เขาบ่เป็นหยังวัดดวงแดดยังลุ่มๆอยู่ รถสิบ่หลายอยู่บ่
มอไซค์
เออ เอา โอเค